สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูรีวิวฟองน้ำขัดกระดาษทรายใหม่ล่าสุดจาก Bosch หนึ่งเดียวในโลกตัวนี้ Bosch Expert M480 NET บล็อกขัดกระดาษทรายที่ดีที่สุดในตอนนี้ผมลองแล้วดีมากๆครับมาในกล่องแบบนี้เลยตัวนี้ทนกว่ากระดาษทรายทั่วไปถึง4เท่าแต่จริงๆแล้วผมว่ามันทนใช้ได้นานมากๆครับผมสามารถล้างน้ำทำความสะอาดได้ด้วยครับและยังช่วยในเรื่องของการลดฝุ่นขณะขัดด้วยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวรับชมต่อในคลิปนะครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันครับผมก็จะมีบล็อกฟองน้ำ1ชุดมีด้านแข็งแล้วก็ด้านนุ่มๆอ่อนๆครับด้านบนทั้ง2ด้านนะครับก็จะเป็นตีนตุ๊กแกติดแน่นไม่มีหลุดเลยครับผม แล้วก็พร้อมใยขัด กระดาษทรายนะครับ5แผ่นเบอร์80 2ใบครับผมเบอร์120 2ใบเบอร์180 1ใบครับผม แล้วก็ตัวนี้ต้องบอกว่ามันใช้งานได้ดีมากๆครับผมแผ่นใยขัดเนี่ยมีด้านขัดกับด้านติดนะครับผมใช้ด้านที่มีตัวหนังสือแปะติดกับบล็อกขัดนะครับ ใยขัดนี้มีลักษณะเป็นโป่งๆโล่งๆช่วยในการดักฝุ่นได้ดีมากๆครับผมส่วนขนาดนะครับของบล็อกตัวนี้ครับจะขนาดกว้าง8เซนติเมตรยาว13เซนติเมตรนะครับ 13.3 ความหนาประมาณ 3.5 ถึง 4 เซนติเมตรนะครับ การติดใช้งานนะครับก็ง่ายมากๆสะดวกสุดๆเลยติดแน่นดึงออกก็ไม่ยากนะครับเปลี่ยนกระดาษทรายได้ง่าย ติดทั้ง2ด้านก็สะดวกในการใช้งานนะครับแต่ละเบอร์ติดได้เลยขนาดพอดีมือไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปครับผมแตกต่างจากบล็อกยางที่ผมเคยใช้ขัดขนาดเล็กแข็งแล้วก็ต้องมาพันกระดาษทรายเองใช้ไปหลุดมือกระดาษทรายลื่นไม่เกาะก็มีครับผม กระดาษทรายทั่วไปนั้นนะครับมีความบางมากตามชื่อเลยนะครับกระดาษฉีกขาดได้ง่ายยิ่งถ้าเราพับก็จะขาดตามรอยต่อใช้เปลืองมากครับกระดาษทรายทั่วไปเวลาขัดสีขัดไม้ต่างๆก็จะมีคราบฝุ่นเกาะฝังแน่นทำความสะอาดไม่ได้นะครับติดแน่นแบบนี้เลยครับผมส่วนแผ่นใยขัดตะข่าย Net M480 นี่นะครับ ทนงานดีไม่ฉีกขาดเลยครับซักล้างทำความสะอาดได้นำกลับมาใช้ใหม่ได้ครับ ดูวัสดุแล้วคุณภาพของแท้พับก็ไม่เกิดรอยคืนทรงคืนรูปได้ด้วยครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาทดลองขัดกันดูนะครับอันนี้ก็เป็นบล็อก ตัวฟองน้ำตัวบล็อกยางที่ผมมีนะครับก็พันกับกระดาษทรายแล้วก็ขัดนะครับจะสังเกตได้ว่าฝุ่นเนี่ยจะเยอะมากแล้วก็ เวลาเราใช้เนี่ยฝุ่นหรือว่าเศษไม้นะครับที่เราขัดไปเนี่ยมันจะไปติดอยู่บนกระดาษทรายนะครับ แล้วก็เวลาขัดไปเนี่ยมันจะไม่ได้ประสิทธิภาพนะครับส่วนตัวนี้ครับบล็อกขัดกระดาษทรายของ Bosch นะครับใหม่ล่าสุดเนี่ยขัดได้ดีมากๆอยากให้เพื่อนๆลองนะครับมันขัดได้เรียบแล้วก็เนียนแล้วก็กินเนื้อเนี่ยได้ดีได้ละเอียดจริงๆครับรูปแล้วเห็นผลเลยครับตัวนี้ครับเห็นไหมครับฟองน้ำเนี่ย แผ่นขัดเนี่ยจะโปร่งๆโล่งๆนะครับฝุ่นเนี่ยก็จะไปดักอยู่ตรงด้านในตีนตุ๊กแกนะครับเราก็สามารถ ดึงแล้วก็ ทำความสะอาดได้ครับปัดฝุ่น อันนี้เดี๋ยวเรามาลองขัดสีนะครับ ตัวนี้เป็นสีที่เกาะอยู่บนเนื้อไม้นะครับ กระดาษทรายทั่วๆไปเนี่ยเวลาเราขัดแล้วนะครับ ออกแรงต้องออกแรงเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็เวลาสีที่มันติดอยู่บนกระดาษทรายนะครับ มันจะติดแน่นแล้วก็ฝังลึกเลย เราก็ไม่สามารถขูดหรือว่า ทำความสะอาดมันได้นะครับ เวลาเราขัดไปเนี่ย ในเนื้อที่ต่างๆเนี่ยถ้าสีมันติดแล้วเนี่ย มันจะขัดไม่ได้ประสิทธิภาพนะครับ แต่ตัวเนี้ยของ Bosch เนี่ยครับได้ลองขัดแล้วต้องบอกว่าดีมากๆขัดนิดเดียวไม่ต้องออกแรงเลยครับ ออกแรงนิดเดียวขัดออกกระจุยกระจายแบบนี้เลยครับผม ตัวฝุ่นเนี่ยก็ช่วยลดฝุ่นได้ดีมากๆครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะทดลองแบบไม่ได้ออกแรงเยอะนะครับ ผมก็ค่อยๆถูไปถูไปถูมานะครับ สีเนี่ยที่ติดอยู่บนไม้นะครับ ก็ออกได้แบบง่ายดายเลย ต้องลองนะเพื่อนๆ อยากจะให้ลองมากๆครับแล้วเพื่อนๆจะรู้สึกถึงความแตกต่างแบบชัดเจนเลยนะครับผม นี่ครับ ก็จะสังเกตได้ว่า ฝุ่นที่เราขัดไปนะครับ ก็จะไป ถูกดักอยู่ด้านในนะครับ เราก็สามารถเคาะออกเป่าออกได้ครับเนี่ยหรือว่าจะดีดออกนะครับ เราก็สามารถนำกลับมาใช้อีก ได้แบบง่ายๆแบบนี้เลยครับผม ดูการขัดครับ ขัดแป๊บเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็น กระดาษทรายธรรมดานะครับ ขัดนานมากแล้วก็ไม่ กินสีนะครับผม ต่อมาครับ เดี๋ยวเรามาลองขัด ลบมุมโค้งนะครับ งานโค้งๆแบบนี้เราก็สามารถใช้ด้านอ่อนนะครับ ด้านฟองน้ำด้านอ่อนนะครับ ก็กดลงไปแล้วก็ ขัดได้เต็มพื้นที่แบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้ตัวแบบธรรมดานะครับ เดี๋ยวมาดูความแตกต่างจากฟองน้ำที่ขัดธรรมดานะครับ ถ้าขัดตรงมุมเนี่ยเราก็จะต้องไล่ขัดตรงด้านมุมก่อน ค่อยมาขัดตรงที่ด้านเรียบๆนะครับ อันนี้ก็จะเสียเวลามากๆต่อไปมาดูงานขัดคิ้วขัดบัวนะครับ ถ้าเป็นพวกฟองน้ำถ้าเป็นพวกกระดาษทรายธรรมดาเนี่ย มันจะมีข้อเสียตรงที่เราต้องขัดแต่ละจุด ทีละจุดทีละจุดแบบนี้นะครับ ยิ่งตรงร่องแคบๆนะครับ ก็ต้องค่อยๆขัดพับกระดาษทรายก็ขาดได้ครับ แต่ตัวนี้ครับ มันจะเป็นฟองน้ำอ่อนๆนะครับ ก็จะ ให้ตัวได้ ตามที่เรากดฟองน้ำนะครับ ก็จะเข้าในมุมนูนสูง มุมโค้งต่างๆนะครับระนาบอะไรต่างๆเนี่ย เข้าซอกเข้าซอยได้ดีมากๆครับผม แล้วก็การจับเนี่ยขนาดกระชับถนัดมือมากๆครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับผม ใช้งานได้สะดวกเลยครับ ต่อไปมาดูสีที่ผมพ่นไว้แบบหนาๆนะครับ บนท่อนไม้สักตัวนี้นะครับ ใช้กระดาษทรายทั่วๆไปนะครับ ขัด นี่ มันไม่ค่อยจะออกนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันหนา สีมันหนาแล้วก็ฝังลึกนะครับ แต่จะให้เพื่อนๆดูความแตกต่างกับบล็อกขัดของ Bosch นะครับผมตัวเนี้ย M480 NET จะเห็นถึงความแตกต่างเลยครับ มาดูกันครับ ผมจะไม่ค่อยได้ออกแรงนะครับ ขัดไปธรรมดาธรรมดาครับผม ขัดได้ง่ายแล้วก็กินเนื้อสีออกได้ดีมากๆครับ ก็ต้องย้ำอีกครั้งนะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านใด เห็นแล้วมันจะจริงอย่างที่ผมว่าหรือเปล่า ต้องลองครับ ถ้าลองแล้วจะบอกลากระดาษทรายทั่วๆไปแบบเดิมไปได้เลยครับ อันเนี้ย ขัดออกได้ง่ายแล้วก็สะดวกจริงๆเลยครับผม กินเนื้อสีกินสีได้ดีมากครับ กินวัสดุต่างๆเนี่ย แล้วเวลาเราลูบนะครับ มันจะเรียบเนียนเลย ไม่ได้ดูแบบกระด้างมือเลยนะครับผม ให้ความรู้สึกที่แตกต่างอย่างชัดเจนเลยครับ ดีมากๆครับ ส่วนเราใช้เสร็จแล้วนั้นนะครับ เนี่ยเวลาเราถอดมาเราก็เคาะทำความสะอาด เป่าฝุ่นได้ นำกลับมาใช้ก็เหมือนใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ตีนตุ๊กแกก็ติดแน่นดีนะครับ ใช้งานได้ยาวนานเลย มีความทนทานแล้วก็วัสดุคุณภาพของเขาดีจริงครับ ส่วนตัวใยตะข่ายตัวนี้นะครับ เราสามารถซักทำความสะอาดหรือว่าขัดได้นะครับ เนี่ยจากที่มันติดสีต่างๆเนี่ยเราก็สามารถใช้แปรง ล้างทำความสะอาด แล้วก็สลัดนำมาติดใช้งานต่อได้ครับ โอเคครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ เผื่อท่านใดชอบหรือถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวในครั้งหน้ามีอะไรดีๆมาแนะนำอีก ติดตามชมกันได้ตลอดครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ